กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วเนาะกับน้องเอ๋คนบ้าหวยรวยแน่นอน วันนี้อาจจะไม่ได้คึกคืนนะคะ ให้คุณบูมนะคะทำให้คึกครื้นนะคะท่านผู้ชมมีความสุขนะคะ ด้วยหมอรำม่วนๆนะคะม่วนๆม่วนๆกันไปนะคะนะสองวันที่ผ่านมาเป็นไงกันบ้างนะคะ แนวทางของหนูเนาะก็สุดปังกันไปนะ ไม่ว่าจะเป็นลาวนะคะลาวมาแล้วนะคะ แล้วอื่นๆอีกมากมายนะคะอย่าลืมกดติดตามไว้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้เจอกันนะคะ วันศุกร์วันศุกร์นะคะเห็นการแบบโอ้โหทุกคนอาจจะเตรียมแผนพักผ่อนกันแล้วนะ ที่สำคัญเที่ยวได้นะคะ เว้นระยะห่างนะคะ พกเจลแอลกอฮอล์ไว้นะคะ ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆนะจ๊ะก็ดูแลรักษาสุขภาพมันด้วยนะคะ ช่วงนี้เนาะที่สำคัญนะคะ ก่อนไปไหนมาไหนไม่มีอะไรทำหรือว่าวันนี้ไม่มีโปรแกรมไปไหนเลยนะคะ รอน้องเอ๋อยู่ก็รับชมได้เลยนะคะสำหรับใครติดตามติดตามไว้เนาะแล้วกดกระดิ่งกันไว้น่ะไม่พลาดแน่นอนกับข้อมูลของเรา วันนี้เจอกันแล้วเนาะเจอกันแล้วมีใครคิดถึงหน้าสวยๆของหนูหรือเปล่าเนาะก็อยากให้คุณบูมนะคะอ่า ดีเจบูมนะพาขับเครื่องบินทุกวันเลยนะแว่นตาเขาสวยมากๆเลยนะ ที่สำคัญนะเขาขาดอย่างหนึ่งนะคุณบูมอ่ะคือทาปากสีแดงนะนั้นจะ perfect มากๆเลย <laughs> อ่ะเรามาเริ่มการคำนวณแรกของหนูกันเลยนะคะสำหรับแนวทางของเรามีทุกวันแคปกันได้เลยนะคะแคปกันได้เลยนะ กลับมาแล้วแฟนพันธุ์แท้ของน้องเออยู่ไหนยกมือสิ ยกมือสิ <laughs> ไม่มีเพลงอย่างเขานะคะแต่งเองก็ได้นะคะจะอะไรเนาะอ่ะสำหรับแนวทางของเราวันนี้วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลาวสตาร์นะคะเราค่อยๆเลื่อนกันมาเลยนะอ่าจบแล้วเนาะยังไม่จบนะคะสำหรับลาวสตาร์ประจำวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด่นสาม ลองสี่ เน้นสามสอง สามหก สามเจ็ด ลอง สี่สอง สี่ห้า สี่หก กัน สามสี่ สี่เก้า สี่สามเจ็ด แปดสองสาม เก้าสามหกนะคะสำหรับสายแคปนะคะสายจดนะคะรับชมไปพร้อมกันเลยบางท่านบอกแคปไม่เป็นจ้าแคปไม่เป็นน้องเอกก็พูดให้นะจ๊ะอ่าฟังไม่ได้นะคะไม่ถนัดเลยนะแคปได้แคปจ้า จบแล้วเนาะสำหรับแนวทางลาวจำปาสัก ต่อด้วยลาวสตาร์นะจ๊ะประจำวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด่นเจ็ด รองแปด เน้นเจ็ดหก เจ็ดสาม เจ็ดห้า รอง แปดเก้า แปดสอง แปดสาม กันเจ็ดสอง แปด หก เก้าเจ็ดหก หกเจ็ดสาม และสามเจ็ดห้าค่ะ ช้าชัดนะคะได้ใจความแน่นอน ผ่านไปแล้วนะคะสองแนวทางคือลาวสตาร์และลาวจำปาสักเรามาตามต่อกันซิกับฮานอยพิเศษกันเลยนะจ๊ะ สำหรับวันที่แปด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เด่นหนึ่ง ลองสองเน้นหนึ่งเก้า หนึ่งห้า และหนึ่งศูนย์ ลอง สองสาม สองหนึ่ง และสองแปด กันหนึ่งสาม สองเจ็ด สี่หนึ่งเก้า สามหนึ่งห้า สองหนึ่งศูนย์นะคะ อ่ะพูดจบแล้วก็แคปกันไว้ได้เลยนะคะถ้าช้าไปเร็วไปก็บอกกันได้นะคะอยากได้อะไรเพิ่มเติมนะจัดมานะคะจัดมันโลดนะคะจัดมันโลด บอกกันมาได้พิมพ์ไปเยอะๆนะคะคอมเมนต์เยอะๆวันนี้น้องเอกกลับมาแล้วนะมีใครเบื่อหรือเปล่านะใครชื่นชอบแนวคุณบูมบอกได้นะให้คุณบูมมาทำนะ <laughs> นะ อ่ะเดี๋ยวเราปรับเปลี่ยนกันสักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำแบบว่าสไตล์แบบโอ้โหท่านผู้ชมแบบชอบม่วนๆกันใช่ไหมได้ตัวเลขด้วยได้ความบันเทิงด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวก็เปิดคอนเสิร์ตกันเถอะอ่ะลุยกันต่อสำหรับแนวทาง ฮานอยธรรมดาประจำวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เด่นเจ็ด ลองแปด เน้นเจ็ดเก้า เจ็ดหก เจ็ดสาม ลองแปดเจ็ด แปดเก้าและแปดสอง กันเจ็ดสี่และแปดศูนย์ หนึ่งเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดหก แปดเจ็ดสาม วันนี้มาเร็วนะคะเพราะว่า เรามาช้า นะก็ต้องพูดเร็วไปเร็วหน่อยนะไม่ยืดเยื้อนะคะอ่ะตามต่อกันเลยสำหรับฮานอย VIP ประจำวันที่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เด่นเจ็ด และลองแปดค่ะ เน้นเจ็ดหก เจ็ดสอง เจ็ดสาม ลองแปดเจ็ด แปดเก้า แปดสอง การเจ็ดเก้า แปดหก เก้าเจ็ดหก แปดเจ็ดสอง สองเจ็ดสามนะคะก็จบไปแล้วเนาะกับแนวทางของเรานะคะขอให้ทุกท่านรับชมอย่างมีความสุขขอให้เฮงๆขอให้ปังๆคิดหวังสิ่งไรนะคะสิ่งนี้คิดหวังสิ่งใดนะคะสำเร็จดังใจปรารถนาพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้น้องเอกขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ